สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio เช่นเคย วันนี้เราก็มาอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง Knives Out ฆาตกรรมหรรษาใครฆ่าคุณปู่ โดยที่หนังเรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวของชายแก่อายุ 85 ปีที่มีชื่อว่าฮาลาน ฮาลานนั้นเป็นนักเขียนนิยายฆาตกรรมมือดีที่สุดทำให้เขานั้นมีเงินมากมายมหาศาล แต่แล้วทรัพย์สมบัติมากมายนี้มันก็ได้สร้างปัญหาให้กับเขา เนื่องจากลูกหลานของฮาลานก็ต่างหวังในทรัพย์สมบัติของเขา และแล้วเวลาของฮาลานก็ได้สิ้นสุดลง แต่ดูเหมือนว่าการตายของเขามันจะไม่ใช่การตายธรรมดา เนื่องจากมีใครบางคนได้จ้างนักสืบมือดีที่มีชื่อว่าบลองมาสืบคดีนี้ และด้วยเหตุผลนี้ทำให้ลูกหลานของฮาลานทั้งหมดตกเป็นผู้ต้องสงสัย แต่แล้วใครกันแน่ที่จะเป็นคนสังหารฮาลานลง เรื่องราวมรดกของฮาลานจะจบลงยังไง และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่คฤหาสน์ของฮาลาน แม่บ้านสาวเธอมีชื่อว่าฟราน เธอได้นำอาหารเช้าขึ้นมาให้กับเขา แต่แล้วเธอก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะว่าเธอได้เห็นศพของฮาลานเต็มไปด้วยกองเลือด แถมเธอก็ไม่รู้เลยว่าใครกันแน่ที่เป็นคนลงมือทำแบบนี้ ต่อมาหนังจะตัดมาที่บ้านของมาธาภรรยาส่วนตัวของฮาลาน หลังจากเหตุการณ์ที่ฮาลานตาย เธอนั้นก็ยังเครียดอยู่ไม่หาย แม่และน้องสาวของเธอก็พยายามปลอบใจ ซึ่งมันก็ทำให้เธอนั้นดีขึ้นมาบ้าง ไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจได้โทรเรียกมาธากลับไปที่บ้านของฮาลานเพื่อสอบสวนอีกครั้ง มาธาเธอจึงรีบขับรถกลับไปที่นั่น โดยเมื่อเธอมาถึงเธอก็เจอเข้ากับเมกหลานสาวของฮาลาน ทั้งคู่นั้นดูจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เมกนั้นปลอบใจมาธาในเรื่องราวที่เกิดขึ้นซึ่งเธอก็ขอบใจมากๆ ทั้งสองได้เดินเข้าไปในบ้าน ซึ่งมาธาก็ได้มาเจอเข้ากับลินดาและริชาร์ด ลินดานั้นเป็นลูกสาวของฮาลาน ส่วนริชาร์ดก็เป็นสามีของเธอ ทั้งสองต้อนรับมาธาอย่างอบอุ่น เนื่องจากมาธาก็ทำงานที่นี่มานานมากแล้ว ผู้คนที่เกี่ยวข้องกับฮาลานทั้งหมดได้ถูกเรียกกลับมาที่นี่อีกครั้ง เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจอยากสอบสวนเรื่องราวในคืนวันที่ฮาลานตาย เพราะว่าฮาลานได้ตายในคืนวันเกิดของเขาพอดี ซึ่งในคืนวันนี้ทุกคนก็ได้ต่างมาเลี้ยงฉลองอยู่ที่บ้านของฮาลาน ลินดาเธอเป็นคนแรกที่ได้เข้ารับการสอบสวน ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถามเหตุการณ์ในคืนวันนั้น ลินดาเธอก็ได้เล่าว่าเหตุการณ์มันก็เป็นไปอย่างปกติและทุกคนก็มีความสุขดี ตัวของลินดาเธอได้ทำบริษัทอสังหากับริชาร์ดสามีของเธอ ซึ่งเธอก็ดูจะประสบความสำเร็จอยู่ไม่น้อยเลย ลินดาได้บอกกับตำรวจว่าเธอนั้นสนิทสนมกับพ่อของเธอเป็นอย่างมาก ซึ่งทางด้านริชาร์ดที่เข้ามาเป็นคนต่อไปก็บอกเช่นเดียวกัน เขาได้บอกว่าลินดาภรรยาของเขานั้นรักในตัวของพ่อมากๆ ถึงขนาดที่ในคืนวันเกิดลินดาก็ได้นำเค้กวันเกิดมาให้ฮาลานเป่าด้วย ซึ่งนี่ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าทั้งสองคนนั้นมีความสนิทสนมกันเป็นอย่างมาก คนต่อมาที่ได้รับการสอบสวนเขามีชื่อว่าวอล วอลนั้นเป็นบุตรคนเล็กของฮาลาน ในตอนนี้วอลได้รับหน้าที่ดูแลสำนักพิมพ์ต่อจากพ่อ วอลก็ได้พูดถึงเรื่องงานวันเกิดเหมือนกัน ซึ่งเขาก็บอกว่าตัวเขาเองนั้นก็สนิทสนมกับพ่อเป็นอย่างมาก คนต่อไปเธอมีชื่อว่าโจนี่ เธอนั้นเป็นภรรยาลูกชายคนกลางของฮาลาน แต่ลูกชายของฮาลานก็ได้มาเสียชีวิตไปซะก่อน โจนี่จึงเปรียบเสมือนครอบครัวอีกคนหนึ่งของฮาลานเช่นเดียวกัน โจนี่ก็บอกเช่นเดียวกับทุกคนว่าเหตุการณ์ในคืนวันงาน ทุกคนนั้นก็มีความสุขกันมากๆ ทุกคนที่เข้ารับการสอบสวนก็ต่างพูดถึงเหตุการณ์ในคืนวันงาน แต่นี่มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเธอเล่าเหตุการณ์นี้ให้กับตำรวจฟัง โจนี่เธอจึงได้บอกกับตำรวจไปว่าเธอก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหลายครั้งแล้วจะถามอีกทำไม แถมเธอก็ยังสงสัยอีกว่าไอคนที่นั่งฟังอยู่ด้านหลังนั้นมันเป็นใครกันแน่ ชายที่นั่งฟังการสอบปากคำอยู่เงียบๆ เมื่อเขาถูกชี้ตัวเขาก็ได้ลุกขึ้นมา เขาแนะนำตัวว่าเขานั้นชื่อว่าบลอง บลองนั้นเป็นนักสืบฝีมือดีและเขาก็มีชื่อเสียงมากๆ เขานั้นนั่งฟังการสอบปากคำของทุกคนอยู่ในห้อง ซึ่งทุกคนก็ต่างสงสัยในตัวเขาเช่นเดียวกัน และทันทีที่บลองแนะนำตัวทุกคนก็รู้จักเขาดี เพราะว่าเขานั้นมีชื่อเสียงมากๆ แต่ทันทีที่ทุกคนรู้ว่ามีนักสืบเอกชนเข้ามาที่นี่ นั่นก็หมายความว่าพ่อของพวกเขาไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่ถูกฆาตกรรมนั้นหรอ ทุกคนก็ต่างตกใจกันมาก แต่บลองก็ได้เกลี้ยกล่อมให้ทุกคนสงบลง พร้อมกับบอกไปว่าเขานั้นถูกใครบางคนจ้างวานมา แต่เขาก็ยังไม่การันตีว่านี่เป็นคดีฆาตกรรม เขาแค่มาฟังข้อมูลแบบเงียบๆก็เท่านั้น และตอนนี้เขาก็กำลังสืบหาเบาะแสของคดีนี้อยู่ ในตอนที่บลองนั่งฟังการสืบสวนของลินดา เขาก็ได้เดินไปหาเธอ พร้อมกับกล่าวชื่นชมลูกๆทุกคนของฮาลานว่าเก่งกันทั้งหมดที่สามารถเจริญรอยตามและประสบความสำเร็จเหมือนพ่อของพวกเขาได้ลินดาเธอกล่าวขอบคุณคำชมของบลอง แต่เธอก็ได้แย้งขึ้นมาว่าวอลนั้นไม่เหมือนกับเธอ วอลนั้นดูแลสำนักพิมพ์ที่พ่อสร้างขึ้นมาให้ ไม่เหมือนกับเธอที่สร้างทุกอย่างขึ้นมาเอง แต่เธอก็จะไม่สาวไส้คนในครอบครัวให้กับตำรวจฟังหรอก กลับกันริชาร์ดสามีของเธอนั้นแตกต่าง ริชาร์ดได้สาวไส้เรื่องราวของวอลให้กับบลองฟัง ริชาร์ดได้เล่าว่าวอลกับฮาลานนั้นมีปากเสียงกัน ถึงขนาดที่ทั้งคู่ต้องไปทะเลาะกันด้านนอกเลย ริชาร์ดไม่รู้หรอกว่าทั้งสองคุยอะไรกันที่ด้านนอก แต่เมื่อวอลกลับเข้ามาเขาก็มีหน้าจ่อยไปเลย บลองได้ถามถึงเหตุการณ์นี้กับวอลไปเช่นกัน โดยเรื่องราวจริงๆ วอลลูกชายคนเล็กได้ไปตามตื้อพ่อ เพื่อขอเอาเรื่องราวของพ่อไปทำเป็นหนัง แต่ฮาลานพ่อของวอลก็ยื่นคำขาดว่ายังไงก็ไม่อนุญาตแน่นอน ฮาลานนั้นดูผิดหวังในลูกชายคนเล็กของเขามาก วอลนั้นหวังแต่ว่าเขาจะได้เงินจากการทำหนังสักเท่าไหร่ เขาไม่ได้หวงแหนเรื่องราวที่เป็นนิยายนี้เลย ฮาลานจึงได้ตัดสินใจบอกกับลูกชายคนเล็กว่าต่อไปวอลไม่ต้องดูแลสำนักพิมพ์แทนพ่อแล้ว ซึ่งด้วยเรื่องนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้วอลนั้นหน้าหงอยกลับเข้ามาในบ้าน แต่วอลก็ไม่ได้เล่าเรื่องจริงให้กับบลองฟัง เขานั้นบอกว่าเขาไปคุยกับพ่อเรื่องจะทำอีบุ๊กไม่ได้ทะเลาะกันเลย แต่คนที่ทะเลาะกับฮาลานก็คือแลนซัมลูกชายของลินดาและริชาร์ดถึงขนาดที่ทั้งสองคนเข้าไปทะเลาะกันในห้องทำงานของฮาลานเลย ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนมีปากเสียงกันแลมซัมก็รีบออกจากบ้านไปทันที ตัดไปในการสอบสวนของริชาร์ด บองนั้นรู้ว่าริชาร์ดและลินดาเดินทางไปที่งานก่อนเพื่ออาสาจะช่วยงาน ซึ่งในตอนกลางวันฟรานแม่บ้านเธอก็ได้ยินเสียงชายสองคนทะเลาะกันในห้องทำงานของฮาลาน โดยคนที่ทะเลาะกันอยู่ในห้องก็คือริชาร์ดกับฮาลานนั่นเอง ฮาลานนั้นรู้ว่าริชาร์ดนอกใจลินดา ฮาลานนั้นมีหลักฐานอยู่ในมือ ซึ่งฮาลานก็กำลังจะเขียนจดหมายบอกกับลินดาทำให้ริชาร์ดและฮาลานนั้นมีปากเสียงกันในเรื่องนี้ แต่ริชาร์ดก็โกหกบลองไปเช่นกัน ริชาร์ดนั้นบอกว่าเขากับฮาลานคุยกันเรื่องที่จะเอาแม่ของฮาลานไปอยู่บ้านพักคนชรา ริชาร์ดไม่อยากบอกให้กับลินดา แต่ฮาลานก็ยืนยันที่จะบอกทำให้ทั้งสองคนนั้นมีปากเสียงกัน ซึ่งในระหว่างที่ริชาร์ดเล่าเรื่องโกหกกับบลองไปดูเหมือนว่าท่าทีของเขาก็จะลุกลนอยู่ไม่น้อย ทางด้านโจนี่ริชาร์ดได้บอกกับบลองว่าโจนี่ก็มางานก่อนเหมือนกัน บลองจึงได้ถามโจนี่ไปว่าเธอมาที่นี่ก่อนทำไมกันแน่ โดยการที่โจนี่มาที่นี่ก็เพราะว่าฮาลานเรียกเธอมาคุยเรื่องค่าเทอมของเม็กลูกสาวของเธอ ฮาลานนั้นจ่ายเงินค่าเทอมให้กับเม็กอยู่ตลอด แต่ปรากฏว่าโจนี่เธอได้ยักยอกเงินค่าเทอมของเม็กและรับค่าเทอมซ้ำซ้อนมาตลอดระยะเวลา 4 ปี ซึ่งเมื่อฮาลานรู้เรื่องนี้เขาก็ตัดสินใจที่จะมอบเงินให้กับโจนี่อีกก้อนสุดท้าย และต่อไปฮาลานจะไม่จ่ายเงินอะไรให้กับโจนี่และเม็กอีกเลย เรื่องนี้มันก็ทำให้โจนี่นั้นเครียดมากๆ แต่เธอก็โกหกบลองว่าทั้งสองคนคุยกันเรื่องค่าเทอมของเม็กที่มีปัญหาการโอนเงินในฝ่ายธุรกรรมก็แค่นั้น โจนี่นั้นมีท่าทีร้อนรนเป็นพิเศษตำรวจเลยให้เธอไปพัก ซึ่งในระหว่างการพักสอบสวนริชาร์ดก็ได้ลอบเข้าไปในห้องทำงานของฮาลาน เขาตั้งใจจะทำลายจดหมายที่ฮาลานจะมอบให้กับลินดา แต่ปรากฏว่าจดหมายนั้นมันไม่มีข้อความอะไรเขียนอยู่เลย ริชาร์ดที่อุตส่าห์พยายามลอบเข้าห้องมา เขาก็โกรธมากๆ เขาจึงหยิบลูกเบสบอลปาออกไปด้านนอกเพื่อระบายอารมณ์ บลองที่พักจากการสืบสวนเช่นเดียวกัน เขาก็ได้เดินออกมาสูบบุหรี่ด้านนอก แต่ในระหว่างที่บลองกำลังเดินคุยกับตำรวจ มาธาก็ได้แอบดูอยู่ที่ประตู บลองนั้นรู้ว่าเธอแอบดูอยู่ เขาจึงเดินไปหาเธอ บลองได้ถามมาธาไปว่าเธอนั้นรู้เรื่องราวที่ริชาร์ดนั้นมีชู้ใช่ไหม ซึ่งจริงๆแล้วมาธาเธอก็รู้เพราะว่าฮาลานได้พูดคุยเรื่องนี้กับเธอ แต่เธอก็ได้ตอบปฏิเสธบลองไป ซึ่งทันทีที่เธอโกหก เธอก็ได้อาเจียนออกมาทันที บลองนั้นรู้อยู่แล้วว่าถ้าหากมาธาโกหก เธอนั้นจะอ้วกออกมา บลองจึงได้ถามเรื่องของโจนี่กับวอลเข้าไปอีก บลองนั้นรู้ว่าโจนี่นั้นยักยอกเงินค่าเทอมของเม็ก ส่วนวอลก็คงถูกไล่ออกจากสำนักพิมพ์ บลองได้ถามเรื่องนี้กับมาธาไปทำให้มาธานั้นมีท่าทีผะอืดผะอมทันที ดูเหมือนว่าเรื่องที่บลองนั้นสันนิษฐานขึ้นมามันจะถูกต้อง ทางด้านมาธาที่มีท่าทางไม่ค่อยดี ตำรวจจึงได้ให้เธอเข้าไปพักในบ้าน หลังจากนั้นบลองก็ได้ถามกับตำรวจไปว่าคืนที่ฮาลานตายทุกคนนั้นอยู่ที่ไหนบ้าง ตำรวจจึงค่อยๆเล่าเรื่องราวในตอนที่ฮาลานตาย เมื่อถึงเวลา5 ทุ่มมาธาก็พาฮาลานกลับขึ้นห้องนอนไป เพราะว่าฮาลานจะต้องมียาที่ฉีดเป็นประจำด้วย ลินดานั้นเธอนอนอยู่ในห้องใต้บันได เธอเป็นคนหลับยากมากๆ ทำให้เธอนั้นจะได้ยินเสียงคนเดินขึ้นลงบ้านอยู่ตลอด โจนี่เธอนั้นนั่งสวดมนต์อยู่ในห้องนอนของเธอด้านล่าง แต่เธอได้ยินเสียงตึงตังบนห้องนอนของฮาลาน เธอจึงรีบขึ้นไปดู ปรากฏว่าฮาลานนั้นทำกระดานหมากล้อมที่เขาเล่นกับมาธาตกก็เท่านั้น โจนี่เธอจึงกลับเข้าห้องนอน ทางด้านลินดาเธอนั้นตื่นในตอนที่โจนี่วิ่งขึ้นไป ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เธอนั้นตื่นกลางดึก ส่วนในครั้งที่ 2 ก็ตอนที่มาธากลับบ้านไป ซึ่งในตอนที่มาธากลับบ้านวอลกับลูกชายก็ได้ยืนสูบบุหรี่อยู่ที่หน้าบ้าน โดยตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนพอดี ไม่นานนักเม็กที่ออกจากบ้านไปก็ได้กลับมา ซึ่งเมื่อเธอมาถึงเธอก็ได้เข้านอนพอดี ส่วนวอลกับลูกชายหลังจากที่สูบบุหรี่เสร็จทั้งคู่ก็ได้เข้านอนเช่นกัน ท้ายที่สุดในตอนตี 3เม็กได้ยินเสียงหมาเห่าอะไรบางอย่าง เธอได้ลุกมาเข้าห้องน้ำแต่ก็ไม่มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ ต่อมาก็เป็นคิวสอบสวนมาธาในตอนบ่าย บลองนั้นรู้ว่ามาธาพาฮาลานกลับขึ้นห้องนอนไปช่วงประมาณ5 ทุ่ม เขาจึงอยากให้เธอเล่าเรื่องราวในตอนที่เธอพาฮาลานขึ้นไป ซึ่งตัวของมาธาก็มีท่าทีร้อนรนอยู่ไม่น้อย เหตุการณ์ในตอนที่เธอพาฮาลานกลับขึ้นห้องนอน ถึงจะดึกมากแต่ชายแก่ฮาลานคนนี้ก็ยังไม่ง่วงนอนเลย ตัวฮาลานจะต้องฉีดยาบางอย่างอยู่เป็นประจำ แต่วันนี้เขาก็ไม่ยอมให้มาธาฉีดยาให้ แต่หากมาธาอยากฉีดยาก็ต้องเล่นหมากล้อมกับเขาให้ชนะก่อน มาธาที่ไม่มีทางเลือกก็เลยยอมเล่นกับชายแก่คนนี้ ดูเหมือนว่าในหมากล้อมมาธาจะสามารถเอาชนะชายแก่คนนี้ได้ แต่ฮาลานก็หัวหมอเขาได้ผลักกระดานหมากล้อมให้ล้มลง ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคนเล่นหมากล้อมกันฮาลานก็ดูมีความสุขมากๆ หลังจากที่มาธาชนะ เธอก็ได้ฉีดยาประจำตัวให้กับฮาลาน เธอได้บอกกับฮาลานไปว่าดูเหมือนว่าวันนี้เขาจะเครียดอยู่ไม่น้อย เพราะว่าวันนี้ฮาลานได้ไล่สะสางกับลูกของพวกเขาเรียงตัว มาธาเธอจึงบอกฮาลานว่าเอามอร์ฟีนเพื่อผ่อนคลายไหม ซึ่งฮาลานก็ตกลงและเขาก็ดีใจมากๆ แต่ทันทีที่มาธาจะหันกลับมาเอามอร์ฟีนปรากฏว่ายาที่เธอฉีดให้กับฮาลานในตอนแรกมันก็คือมอร์ฟีน ซึ่งมอร์ฟีนมันก็ควรฉีดได้ไม่เกิน 5 มิลลิกรัม แต่เมื่อกี้มาธานั้นฉีดไป 300 มิลลิกรัมเลย เธอนั้นตกใจมากๆ เธอจึงพยายามหายาถอนพิษมอร์ฟีน ฮาลานที่รู้ว่าตัวเขาได้รับมอร์ฟีนไปแล้ว แล้วอีกไม่เกิน 10 นาทีเขาจะต้องตายแน่ๆ แต่ผิดคาดชายแก่นั้นไม่มีท่าทีร้อนรนเลย ชายแก่ไม่ต้องการให้มาธานั้นเป็นฆาตกร เพราะว่ามาธานั้นเป็นคนต่างด้าว ซึ่งถ้าหากตัวเธอถูกจับไปแม่และน้องสาวของเธอจะต้องเดือดร้อนแน่นอน แต่กลับกันมาธานั้นร้อนรนมากๆ เธอนั้นรีบวิ่งหายาถอนพิษอย่างทันที แถมยังโชคร้ายปรากฏว่ายาถอนพิษมันไม่ได้อยู่ในกระเป๋า เธอจึงจะรีบวิ่งไปหยิบโทรศัพท์เพื่อเรียกรถฉุกเฉิน แต่ฮาลานก็ได้สกัดขาเธอจนเธอล้มลง ซึ่งเสียงที่มาธาล้มทำให้โจนี่รีบวิ่งขึ้นมาที่ห้องของฮาลาน ฮาลานได้สั่งให้มาธานั้นอยู่เงียบๆและเขาจะจัดการกับโจนี่เอง ซึ่งฮาลานก็ได้บอกกับโจนี่ไปเหมือนในตอนต้นเรื่อง โจนี่เธอจึงยอมลงไปแต่โดยดี หลังจากนั้นฮาลานก็ได้คิดแผนกับมาธาเพื่อให้มาธานั้นไม่เป็นฆาตกร ฮาลานสั่งให้มาธาเดินลงกลับบ้านไปและทำให้เสียงดังที่สุด และเมื่อออกจากบ้านไปก็ให้ตะโกนบอกลาทุกคนให้ดังมากๆ ซึ่งมาธาเธอก็ทำตามทำให้ตอนนี้เธอมีหลักฐานที่อยู่ และต่อมาหลังจากที่เธอขับรถออกไปแล้ว เมื่อเลยรูปปั้นไปแล้ว ให้เธอจอดรถเพื่อหลบมุมกล้องวงจรปิด หลังจากนั้นก็ให้เธอกลับเข้ามาที่หลังบ้านหมาสองตัวนั้นรู้จักเธอดีมันจะไม่เห่าแน่นอน และเมื่อเธอมาถึงก็ให้เธอปีนขึ้นมาด้านบน และเข้าไปหยิบชุดนอนของฮาลาน และเดินลงมาที่ด้านล่าง เพื่อให้เว้าเห็นว่าฮาลานนั้นลงมาหาของกินในตอนกลางดึกอีกรอบหนึ่ง พอทำแบบนี้เสร็จเวลาตายของฮาลานก็จะเป็นเวลาหลังจากที่มาธากลับไปแล้ว หลังจากนั้นมาธาก็ปีนกลับลงไปทางเดิม แต่ตอนที่เธอปีนลงไปถึงพื้น เธอก็ได้เจอเข้ากับแม่ของฮาลาน แต่โชคดีที่เธอมีอายุมากและความจำไม่ค่อยดี เธอมองไปที่มาธาพร้อมพูดออกมาว่า แกกลับมาแล้วเหรอแลนซัมซึ่งดูเหมือนว่าแม่ของฮาลานจะมองมาธาเป็นแลนซัมไป มาธาที่เห็นแบบนั้นก็เลยรีบวิ่งกลับทางเดิม พร้อมขับรถกลับบ้านไป เรื่องราวของมาธาในคืนนั้นจริงๆแล้วเป็นแบบนี้ แต่เธอก็ได้โกหกบลองพร้อมกับบอกไปว่าไม่มีอะไรเป็นพิเศษ บลองที่เห็นว่ามาธาไม่อาเจียนออกมาเขาก็เชื่อและปล่อยตัวเธอออกมาจากห้อง แต่ทันทีที่มาธาออกจากห้องสอบสวนมา เธอก็รีบเข้าห้องน้ำไปอ้วกในทันที ต่อมาในช่วงกลางคืนบลองได้เรียกมาธามาคุยด้วย ซึ่งการที่บลองเรียกมาธามาคุยก็เพราะว่าเขาต้องการให้มาธามาเป็นตัวช่วยในการสืบสวน มาธาเธอก็แปลกใจมากๆที่บลองนั้นเลือกเธอ แต่เธอก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ เธอตอบตกลงกับบลองที่จะช่วยเหลือเขาในงานสอบสวน หลังจากนั้นเธอก็ได้กลับบ้านมา มาธานั้นมีท่าทีที่เครียดมากๆ เธอนึกย้อนกลับไปในตอนเกิดเหตุ ในตอนที่ฮาลานไล่เธอออกมาจากห้อง เธอไม่สามารถทำใจได้ เธอจึงเปิดประตูกลับเข้าห้องไป แต่ภาพที่เธอเห็นก็คือฮาลานนอนอยู่ที่โซฟาพร้อมกับมีดที่จ่อที่คอ ฮาลานได้หันมาพูดกับเธอว่าไปซะ ทันใดนั้นฮาลานก็เฉือนคอตัวเองในทันที เลือดของเขาสาดกระจายเต็มห้อง มาธาที่เห็นก็ตกใจมากๆ เธอนั้นร้องไห้อยู่ที่หน้าห้องของฮาลาน แต่สุดท้ายเธอก็ไม่มีทางที่จะย้อนกลับไปได้แล้ว เธอจึงได้ทำตามที่ฮาลานบอก แต่ตัวของมาธาเธอนั้นไม่ได้รู้อะไรเลย เพราะว่าหยดเลือดของฮาลานหยดหนึ่ง มันได้กระเด็นมาติดที่รองเท้าของเธอด้วย เช้าวันต่อมาพวกของบลองก็มาดูเทปกล้องวงจรปิด แต่มันก็เป็นรุ่นที่โบราณมากๆ โดยในระหว่างที่ดูวิดีโออยู่มาธาเธอก็รู้ได้ทันทีว่าเธอนั้นเลี้ยวผิด เธอเลี้ยวก่อนรูปปั้น ซึ่งวิดีโอนี้จะต้องบันทึกเหตุการณ์ที่เธอขับรถแอบอยู่แน่ๆ มาธาเธอจึงหาวิธีหยุดเล่นวิดีโอ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงจะเอาเทปนี้กลับไปแปลงเป็นไฟล์วิดีโอดูอีกทีหนึ่ง ซึ่งมาธาที่เป็นคนเปิด เธอก็เป็นคนอาสาจะเอาเทปนี้ออกมาเอง หลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้เดินไปตรวจสอบรอบๆบ้าน ซึ่งในระหว่างที่เดินมาธาก็ทำอะไรบางอย่างกับเทปนี้ หลังจากนั้นเธอก็มอบเทปให้กับตำรวจไป ไม่นานนัก พวกของบลองและมาธาก็ได้เดินมาถึงที่หลังบ้าน เป็นทางที่มาธาวิ่งกลับเข้าไปนั่นเอง แต่มาธาเธอก็ได้เห็นรอยเท้าของเธอ เธอจึงพยายามเดินเพื่อลบรอยเท้าเก่าของเธอทิ้ง แถมยังพาหมาทั้งสองตัววิ่งออกมาทางนี้อีกทำให้รอยเท้าที่มีอยู่นั้นผิดเพี้ยนไปมาก ซึ่งพวกตำรวจที่เห็นแบบนี้ก็พากันกุมขมับเลยทีเดียว ต่อมาบลองและมาธาก็ได้ขึ้นมาที่ห้องนอนของฮาลาน บลองนั้นถามถึงกระเป๋ายาของมาธาแต่มันก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว มาธาเธอก็ยืนยันว่าเธอนั้นทิ้งไว้ที่นี่ ซึ่งบลองก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะว่าตำรวจน่าจะเก็บไปเป็นหลักฐานแล้ว บลองไม่ได้ติดใจเรื่องยา แต่เขานั้นติดใจอะไรบางอย่าง เขาได้ผลักกระดานโกะลงที่พื้น ซึ่งกระดานโกะมันก็ตกไปที่พรมทำให้เสียงดังไม่มาก ซึ่งมันก็ไม่น่าดังพอที่โจนี่จะได้ยินแล้วขึ้นมา บลองนั้นครุ่นคิดเรื่องนี้ แต่เขาก็คิดอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าแลนซัมได้ขับรถมาที่นี่ ในงานวันศพของฮาลาน แลนซัมไม่ได้มาร่วมงาน แต่วันนี้เป็นวันเปิดผนึกพินัยกรรมเขากลับมาร่วมงานด้วย ทุกคนจึงคิดว่าแลนซัมนั้นน่าเงินมากๆ ทุกคนในครอบครัวก็ต่างด่าว่าแลนซัมแต่แลนซัมก็ได้สวนกลับไปทำให้ทุกคนนั้นทะเลาะกัน บลองและมาธาที่เห็นครอบครัวของฮาลานทะเลาะกันทั้งสองคนก็ได้ออกมาจากบ้าน ทั้งสองได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องมรดกของฮาลาน แต่ในระหว่างที่คุยกันบลองก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง เขานั้นสังเกตเห็นรางไม้ที่มาธาปีนขึ้นไป มาธาได้ทำมันหักมันจึงมีร่องรอยอยู่ แต่เธอก็ได้ปาไม้ที่หักนั้นทิ้งไปแล้ว บลองที่สังเกตเห็นร่องรอยนี้ เขาจึงเหลือบมองขึ้นไปเห็นหน้าต่างนั้นอีก ซึ่งหน้าต่างนี้ก็เป็นช่องทางที่มาธาปีนเข้าไปในบ้าน บลองจึงรีบวิ่งขึ้นไปดู ซึ่งมาธาก็วิ่งตามไปด้วย ซึ่งเมื่อทันทีที่บลองขึ้นมา เขาก็ได้เอาแว่นขยายส่องดูที่พื้น ปรากฏว่ามันมีคนที่ติดอยู่ แถมคนนี้ก็ติดอยู่ที่ขอบหน้าต่างด้วย บลองจึงได้ให้ตำรวจเอาโคลนนี้ไปตรวจสอบ ซึ่งดูเหมือนว่าบลองนั้นจะได้เบาะแสชิ้นใหญ่แล้ว ต่อไปก็จะเป็นเวลาเปิดผนึกพินัยกรรมของฮาลาน ลูกหลานของฮาลานที่หวังในทรัพย์สมบัติก็ต่างมารวมตัวกันที่ห้องนี้อย่างพร้อมเพรียง แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ทรัพย์สมบัติทั้งหมดของฮาลานเขานั้นยกให้กับมาธาทุกคนในห้องนั้นต่างตกใจกันเป็นอย่างมาก มีเพียงแค่แลนซัมคนเดียวที่ยังหัวเราะเยาะอยู่ ตัวมาธาก็ตกใจไม่น้อยเช่นเดียวกัน ทุกคนในบ้านก็ต่างพากันไม่ยินยอมกับพินัยกรรมนี้ แถมยังพากันกรูเข้ามาหามาธาอีก มาธาที่กลัวและกดดัน เธอจึงได้ถอยมาขึ้นรถของเธอ แต่รถของเธอมันก็สตาร์ทไม่ติด โชคยังดีที่แลนซัมได้ขับรถมาช่วยเธอพาออกไปจากที่นี่ แลนซัมได้พามาธาไปที่ร้านอาหารเพื่อทานข้าว เพราะว่ามาธานั้นมีหน้าซีดมากๆ ซึ่งในระหว่างที่มาธากำลังทานอาหาร แลนซัมก็ได้บอกไปว่าเขานั้นรู้อยู่แล้วว่าพินัยกรรมนั้นจะยกทุกอย่างให้กับมาธาตัวแลนซัมเองก็ยอมรับในการตัดสินใจของปู่ แต่เขาก็ยังอยากรู้ว่าในคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น เขาจึงพามาธามาทานอาหารที่นี่เพื่อถามเธอว่าในคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น และถ้าหากมาธาโกหกเธอจะได้อาเจียนออกมา มาธาที่โกหกไม่ได้ เธอจึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงให้กับแลนซัมฟัง ซึ่งเมื่อแลนซัมได้ฟังเขาก็ครุ่นคิดอยู่ไม่น้อย เขาได้บอกกับมาธาไปว่าถ้าหากมันเป็นเจตนาของปู่ที่จะยกสมบัติทั้งหมดให้กับเธอ เขาจะช่วยมาธาในเรื่องนี้เอง และถ้าหากสำเร็จแล้วก็ให้มาธาแบ่งมรดกในส่วนของเขามา ซึ่งมาธาที่ได้ฟังข้อเสนอของแลนซัมเธอก็ตกลงในทันที เวลาได้ล่วงเลยมาถึงช่วงค่ำคนในบ้านก็ยังถกเถียงกันเรื่องพินัยกรรมว่าพวกเขาจะทำยังไงให้พินัยกรรมนั้นไม่มีความหมาย แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าฮาลานนั้นมีสติครบในตอนเขียนพินัยกรรมนี้ ซึ่งในวันถัดมานักข่าวก็ได้ต่างพากันมารุมที่บ้านของมาธาจากข่าวที่ฮาลานมหาเศรษฐีนักเขียนนิยายได้ยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับมาธาทำให้เธอและครอบครัวตกใจกันมากๆ ทางด้านบลองเขาได้ไปหาแม่ของฮาลาน ซึ่งบลองก็คิดว่าถึงเธอจะมีอายุมากสติของเธอก็น่าจะยังครบถ้วนอยู่ บลองจึงถามกับแม่ของฮาลานไปว่าเธอมีอะไรจะบอกกับเขาหรือเปล่า ตัดกลับมาที่มาธาแม่ของเธอได้นำเอกสารต่างๆ ที่ได้มาจากทนายมอบให้กับเธอ ซึ่งแม่ของมาธาเธอก็หวาดระแวงมากๆ มาธาจึงรับปากว่าเธอจะออกไปจัดการกับเรื่องราวนี้ ทันทีที่เธอออกมาจากห้อง เธอก็เจอเข้ากับวอลที่มาเกลี้ยกล่อมเธอ ซึ่งวอลก็พยายามพูดเกลี้ยกล่อมต่างๆ นานา แต่มาธาก็ไม่หลงกล เธอรีบหนีกลับเข้ามาในบ้าน แต่ในตอนที่เธอตัวสั่นจากความกลัวอยู่ เธอก็ได้เหลือบไปเห็นซองจดหมายหนึ่ง เธอได้เปิดซองเอกสารนี้ ปรากฏว่าด้านในมันเป็นเอกสารสำเนาผลเลือดของฮาลาน แต่เอกสารมันก็มีแค่ส่วนบน ส่วนด้านล่าง นั้นเป็นรูปสำเนากระเป๋าพยาบาลของมาธาพร้อมกับมีตัวหนังสือเขียนไว้ด้วยว่า ฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น มาธาที่เห็นแบบนี้ด้วยความกลัวเธอจึงรีบไปปรึกษากับแลนซัมในทันที แลนซัมที่เห็นเขาก็ยังคิดไม่ออกว่าคนที่รู้เรื่องราวจะส่งเอกสารนี้มาให้กับมาธาทำไม เพราะว่ามันไม่มีข้อเรียกร้องหรือค่าไถ่อะไรแนบมาด้วยเลย พวกเขาจึงยังนึกไม่ออกว่าใครเป็นคนที่มีเอกสารนี้อยู่กันแน่ แต่แลนซัมก็รู้ว่าแลบที่ตรวจเลือดนี้อยู่ที่ไหน ทั้งสองจึงได้ขับรถมุ่งหน้าไปที่นั่น แต่ปรากฏว่าแลบตรวจเลือดแห่งนี้ได้ถูกไฟไหม้จนเอกสารทั้งหมดวอดวายไปแล้ว บลองและตำรวจก็ได้มาที่นี่เช่นเดียวกัน ซึ่งทั้งสองมาที่นี่ก็เพื่อตรวจสอบหลักฐาน ทางด้านแลนซัมและมาธาทั้งสองคนก็ยังงงว่าใครจะกล้าทำแบบนี้ ถึงขนาดลงทุนเผาแลบตรวจเลือด เพื่อทำลายหลักฐานของฮาลานและให้เขามีเอกสารการตรวจเลือดของฮาลานเพียงคนเดียว แลนซัมที่เห็นแบบนี้เขาก็บอกกับมาธาไปว่ามันคงจะส่งข้อเรียกร้องอะไรมาบ้างสิ มาธาเธอจึงได้ตรวจสอบอีเมล ซึ่งเธอก็เจออีเมลปริศนาที่นัดไปเจอที่บ้านหลังหนึ่งพอดี แต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันบลองก็ได้เหลือบมาเห็นรถของเธอพร้อมกับจะวิ่งเข้ามา โดยความกลัวมาธาจึงตัดสินใจขับรถหนีออกมา ซึ่งบลองก็ให้ตำรวจขับรถไล่ล่าเธอตามมาด้วย มาธาขับรถหนีการไล่ล่าของตำรวจมาเรื่อยๆ จนเธอคิดว่าพ้นแล้ว แต่บลองและตำรวจก็ได้ตามมาถึง แต่บลองไม่ได้มาที่นี่เพื่อจับตัวมาธาเขาตามมาเพื่อจับตัวแลนซัมต่างหาก บลองได้บอกกับมาธาไปว่าเขาได้ไปคุยกับแม่ของฮาลานมา ซึ่งแม่ของฮาลานก็ได้เล่าให้ฟังว่าเธอเห็นแลนซัมปีนลงมาจากด้านบน บลองก็ได้ถามมาธากลับไปว่าแลนซัมบอกให้เธอขับรถหนีเขาใช่ไหม ซึ่งมาธาก็บอกว่าใช่ หลังจากนั้นมาธาก็รีบกลับเข้ารถของเธอไปเพื่อไปอ้วกเพราะว่าเธอนั้นโกหก แต่บลองก็ได้ตามขึ้นรถของเธอมา พร้อมกับบอกกับตำรวจไปว่าเธอจะไปกับมาธาเธออยากให้มาธาไปที่สถานีตำรวจเพื่อสอบสวนอีกสักหน่อย ซึ่งมาธาก็ไม่มีทางเลือก เธอจึงขับรถออกมาพร้อมกับบอง มาธาได้ขับรถมุ่งหน้าไปที่สถานีตำรวจ แต่ในตอนนี้มันก็ใกล้เวลาที่คนที่มีเอกสารตรวจเลือดของฮาลานนัดกับเธอไว้ เธอจึงบอกกับบลองว่าเธอขอตัวไปเอาของแป๊บหนึ่งได้ไหม ซึ่งบลองก็บอกว่าไปได้ เธอขับรถมาตามสถานที่ในอีเมล ซึ่งเมื่อเธอมาถึงที่นี่ก็เป็นห้องพักร้าง และด้านในก็มีหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ที่เก้าอี้ มาธารู้ได้ทันทีว่าเธอคนนี้ก็คือฟรานนั่นเอง ฟรานนั้นเป็นคนเก็บผลเลือดไว้ มาธาพยายามพูดต่อรองกับเธอ ว่าเรามาตกลงกันดีๆดีกว่า แต่เมื่อเธอเดินเข้ามาแล้วปรากฏว่าฟรานนั้นหมดสติอยู่ และในมือของเธอก็มีแต่ซองว่างเปล่า ทันใดนั้นฟรานเธอก็ได้สติขึ้นมา พร้อมกับพูดออกมาว่า แกนั้นไม่รอดแน่ไอ้ฆาตกร พร้อมกับพึมพำออกมาว่าเธอได้ซ่อนใบผลตรวจเลือดอีกอันหนึ่งไว้ มาธาที่เห็นแบบนี้เธอก็ตกใจมากๆ เพราะว่าฟรานนั้นรู้ว่าเธอเป็นฆาตกร ต่อให้ฟรานนั้นจะรู้มาธาก็ไม่สามารถปล่อยให้เธอตายได้ มาธาตัดสินใจปฐมพยาบาลเธอและเรียกรถพยาบาล ซึ่งเธอก็พาฟรานไปส่งที่โรงพยาบาลได้ทัน ซึ่งในระหว่างที่กำลังรอหมอรักษาฟราน เธอก็ได้บอกกับบลองว่าเธอจะเล่าเรื่องราวความจริงทั้งหมดให้กับเขาฟังเอง แต่บลองก็บอกกับเธอไปว่าเมื่อกี้แลนซัมนั้นเล่าทั้งหมดให้ฟังแล้ว แต่มาธาก็กลัวว่าแลนซัมจะโกหกเพื่อช่วยเหลือเธออีก เธอก็จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับบลองฟังอีกครั้ง ซึ่งมาธาเธอก็ตั้งใจที่จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้กับทุกคนในครอบครัวของฮาลานฟัง บลองจึงได้โทรบอกตำรวจให้นัดทุกคนมาที่บ้านของฮาลานอีกครั้ง หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ขับรถมุ่งหน้ามาที่นี่ ในระหว่างทางมาธาก็ได้เล่าเรื่องราวความจริงทั้งหมดให้กับบลองฟัง ซึ่งบลองก็เข้าใจและก็รู้ว่าเธอนั้นเป็นฆาตกรตัวจริง ไม่นานนักทั้งสองคนก็ได้มาถึงบ้านของฮาลาน มาธาตั้งใจเรียกทุกคนมาที่นี่เพื่อจะสารภาพความจริง ซึ่งเธอก็รู้ว่าฟรานนั้นซ่อนผลเลือดไว้ที่ไหน เธอจึงไปเอาผลเลือดนั้นออกมา เธอมอบผลเลือดนี้ให้กับบลองไป หลังจากนั้นเธอก็จะเดินมาสารภาพความจริงให้กับทุกคนฟัง ซึ่งทุกคนก็ตั้งใจฟังอย่างพร้อมเพรียง เพราะว่าถ้าหากมาธาเป็นฆาตกร สิทธิ์ที่เธอจะได้รับมรดกก็จะหายไปทำให้มรดกทั้งหมดตกมาเป็นของลูกหลานอีกครั้ง มาธากำลังจะกล่าวสารภาพ ซึ่งบลองก็กำลังอ่านผลเลือดอยู่ แต่ทันใดนั้นบลองก็ได้มาขัดขวางการสารภาพของมาธาพร้อมกับบอกทุกคนไปว่ามาธาตัดสินใจที่จะไม่แบ่งสมบัตินี้ให้กับใครแล้ว ซึ่งแบบนี้มันก็สมควรกับลูกหลานทุกคนของฮาลานที่ไม่สนใจเขาเลย โดยคำพูดของบลองทำให้ทุกคนในบ้านนั้นตกใจมากๆ รวมถึงมาธาด้วย บลองได้จูงมือมาธาเดินมาที่อีกห้อง พร้อมกับสั่งให้ตำรวจพาทุกคนออกไปจากบ้านเหลือไว้เพียงคนเดียว บลองนั้นคิดขึ้นมาได้แล้วว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นยังไง เขานั้นสามารถเติมเต็มรูตรงกลางของโดนัทได้ ซึ่งคดีนี้มันไม่ใช่คดีฆ่าตัวตาย มันมีฆาตกรตัวจริง ซึ่งฆาตกรคนนั้นก็คือแลนซัมนั่นเอง ทันใดนั้นตำรวจได้พาแลนซัมเข้ามา มาธานั้นตกใจมากๆ เพราะว่าแลนซัมนั้นเป็นคนคอยช่วยเหลือเธอตลอด แลนซัมจะเป็นฆาตกรได้ไง แถมเธอเป็นคนฉีดยาผิดเอง เธอฉีดมอร์ฟีนให้กับฮารันเกินขนาด เธอก็ต้องเป็นฆาตกรอยู่แล้ว แต่บลองก็บอกไปว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะว่าในคืนงานวันเกิดแลนซัมและฮาลานได้ทะเลาะกันเรื่องพินัยกรรม ฮาลานได้บอกกับแลนซัมว่าเขาจะไม่ยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับใครในบ้านเลย เขาจะยกมันให้กับมาธาคนเดียว ซึ่งมันก็ทำให้แลนซัมนั้นโกรธมากๆ แลนซัมที่ทะเลาะกับฮาลานเรื่องพินัยกรรมนี้ เขาก็ได้รีบออกจากบ้านไปทันที แต่เมื่อเขาออกไปแล้วเขาก็ได้คิดแผนการอะไรขึ้นมาได้ แลนซัมได้กลับเข้ามาทางหลังบ้าน ซึ่งเขาก็ได้กระโดดข้ามรั้วเข้ามา แลนซัมได้แอบปีนขึ้นมาด้านบน และเข้ามาในห้องของฮาลาน เขานั้นขึ้นมาเพื่อจะสลับยาที่ฮาลานฉีดเป็นประจำกับมอร์ฟีน โดยการดูดยาออกจากขวด หลังจากนั้นเขาก็ได้ปีนกลับลงไป แต่ในตอนที่แลนซัมลงไป เขาก็ได้เจอเข้ากับแม่ของฮาลานทำให้แม่ของฮาลานพูดออกมาว่าแกกลับมาอีกแล้วเหรอแลนซัม หลังจากนั้นเขาก็ได้รีบวิ่งกลับออกไปเหมือนเดิม และหลังจากที่ทุกคนกลับมาแล้วในตอนตี 3แลนซัมก็จะกลับมาเพื่อจะเปลี่ยนขวดยาให้เป็นเหมือนเดิม แต่หมาหลังบ้านที่ไม่คุ้นชินกับเขาก็ได้เห่าทำให้เมกนั้นตื่นขึ้นในตอนต้นเรื่อง แลนซัมจึงคิดว่าค่อยกลับมาจัดการก็แล้วกัน โดยวันที่เขาจะสามารถสับเปลี่ยนยาโดยที่ไม่มีใครสงสัยก็คือวันที่ทุกคนไปรวมตัวกันในงานศพของฮาลานนั่นเอง แต่ในระหว่างที่แลนซัมกำลังเปลี่ยนยาเขาไม่ได้รู้เลยว่าฟรานคนใช้ของบ้านนี้ได้เห็นการกระทำของแลนซัมด้วย ส่วนทางด้านมาธาเธอไม่ได้ฉีดยาผิดให้กับฮาลาน เพราะว่าในตอนที่เธอหยิบขวดยาออกมา ถึงแม้แลนซัมจะสลับยาในขวดไปแล้ว เธอนั้นไม่ได้ดูยาที่ฉลาก เธอจำยาที่ฉีดให้กับฮาลานเป็นประจำได้ ถึงแม้ว่ามันจะเหมือนกับมอร์ฟีนมาก แต่ความหนืดและสีของมันก็ต่างกันเล็กน้อย นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผลเลือดของฮาลานที่บลองอ่านนั้นมันเป็นปกติ ส่วนฟรานสาวแม่บ้านที่มาท่าไปเจอที่ห้องล้างนั้น จริงๆ แล้วจดหมายมันไม่ได้ส่งไปที่เธอ แต่ฟรานนั้นส่งไปให้กับแลนซัมต่างหาก เมื่อแลนซัมได้จดหมายจากฟราน เขาก็คิดแผนการขึ้นมาได้ แลนซัมนั้นเป็นคนที่จ้างบลองมาที่นี่เอง เพื่อเขาหวังว่าบลองจะสืบได้ว่าคดีนี้มันไม่ใช่คดีฆ่าตัวตาย และคนที่เป็นฆาตกรก็คือมาธาซึ่งถ้าหากมาธาถูกจับสุดท้ายทรัพย์สมบัติที่มาธาได้ก็จะตกมาที่พวกเขาเหมือนเดิม แต่แลนซัมนั้นรู้ว่าผิดแผนในตอนที่มาธาเล่าว่าเธอนั้นฉีดยาผิดให้กับฮาลาน แลนซัมเขาจึงสร้างสถานการณ์ร่วมมือกับมาธา เขาเอาจดหมายที่ฟรานนั้นส่งมาให้เขามามอบให้กับมาธาหลังจากนั้นก็ไปหาฟรานตามนัด หลังจากนั้นเขาก็จัดการกับฟรานพร้อมกับฉีดมอร์ฟีนใส่เธอเกินขนาด และแลนซัมก็ได้เอากระเป๋ายามาวางไว้ที่นี่พร้อมกับเผาหลักฐานผลเลือดของฮาลานทิ้ง โดยสิ่งที่แลนซัมพลาดก็คือความเมตตาของมาธาเธอไม่ได้ปล่อยให้ฟรานตาย เธอนั้นพาฟรานไปส่งที่โรงพยาบาล ในเวลาเดียวกันโรงพยาบาลก็ได้โทรมาหามาธาว่าฟรานนั้นฟื้นแล้ว ซึ่งมาธาเธอก็ดีใจมากพร้อมกับบอกไปว่าเดี๋ยวพวกเราจะเดินทางไปหาเธอบลองได้ให้ตำรวจพาแลนซัมไปขัง ส่วนพวกเขาจะไปสอบปากคำฟรานที่โรงพยาบาล แลนซัมที่เห็นว่าหลักฐานทั้งหมดมันจวนตัว แถมฟรานก็ยังไม่ตาย เขาจึงรุกมาหามาธาพร้อมกับบอกเธอไปว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดของพวกเขาไม่ได้ตกที่ครอบครัวเลย และมีหรอที่เขาจะไม่ต่อสู้เพื่อทรัพย์สมบัตินี้ เขานั้นโดนคดีไม่มาก ฟรานก็ไม่ตาย ซึ่งถ้าหากเขามีทนายเก่งๆ เขาก็คงติดคุกไม่นาน ซึ่งเขาก็มีทนายแน่ และเมื่อเขากลับออกมาแล้ว เขาจะมาเล่นงานมาธาให้สาสมเอง แต่แล้วจู่ๆมาธาก็ได้อ้วกใส่เต็มหน้าแลนซัม ทุกคนในห้องก็ต่างพากันตกใจมากๆ และนี่ก็หมายความว่าเธอจะต้องโกหกอะไรบางอย่าง และเรื่องที่เธอโกหกก็คือเรื่องของฟรานนั่นเอง เมื่อกี้ที่หมอโทรมาเพื่อบอกว่าฟรานนั้นได้ตายแล้ว ซึ่งมาธาก็โกหกเพื่อให้แลนซัมสารภาพออกมา แถมการสารภาพของแลนซัมตำรวจก็ได้อัดเสียงไว้แล้วด้วย แลนซัมที่เห็นแบบนี้เขาก็คิดว่าไหนๆคงหนีความผิดไม่พ้นแล้วก็ไปให้สุดเลยแล้วกัน เขาได้หยิบมีดที่เก้าอี้พร้อมพุ่งมาใส่ตัวมาธาหวังที่จะปลิดชีพหญิงสาวคนนี้ทิ้ง แต่ปรากฏว่ามีดที่เขาใช้แทงเธอมันกลับเป็นมีดของเล่นที่ยืดหดได้ นี่จึงทำให้มาธารอดตายอย่างหวุดหวิด ส่วนแลนซัมก็ได้ถูกคุมตัวไป เขาได้ถูกพาตัวออกมานอกบ้านท่ามกลางคนในครอบครัวที่พากันตกใจ ริชาร์ดที่เป็นห่วงลูกชายก็พยายามยัดเงินตำรวจให้ปล่อยตัว แต่มันก็ไม่เป็นผล ส่วนตัวลินดา เธอได้ยืนอ่านจดหมายว่างเปล่าที่พ่อของเธอเขียนไว้ เธอได้เอาไฟแช็กลนไว้ที่ด้านหลัง ปรากฏตัวหนังสือที่พ่อของเธอเขียนบอกว่าริชาร์ดมีชู้ ลินดาเธอจึงรู้ความจริงจนได้ ซึ่งสุดท้ายในตอนที่แรนซัมถูกจับกุมตัวเข้ารถตำรวจ ทุกคนที่ต่างผิดหวังจากทรัพย์สมบัติที่ไม่ได้แม้แต่สตางค์เดียว มาธาได้เดินมาที่ระเบียงของบ้านพร้อมกับดื่มกาแฟ เจ้าของทรัพย์สมบัติตัวจริงได้แสดงตัวต่อหน้าทุกคน ซึ่งทุกคนในครอบครัวของฮาลานก็ตระหนักได้แล้วว่า พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว มาธาเธอดื่มกาแฟในแก้วประจำของฮาลาน ซึ่งแก้วนั้นก็เขียนว่า บ้านฉันกฎฉันกาแฟฉัน และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Knife Out ฆาตกรรมหรรษาใครฆ่าคุณปู่ โดยที่หนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไปถึง 7.9 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไป 92%เลยนะครับ ถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆ ทุกคนไม่ควรพลาดหนังเรื่องนี้อย่างที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ และเหมือนเดิมก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบคุณครับ